ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นายต้อมเข้าครัวนะครับ วันนี้ต้อมครัวจะพาเพื่อนนะครับ มาดูวิธีในการทำผักกาดดองนะครับผมแบบฉบับของคุณยายนะครับ เสียดายนะครับ ต้องไม่ได้ถ่ายวิธีในการทำให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ
เสียดายนะครับ ต้อมไม่ได้ถ่าย วิธีในการทำให้เพื่อนได้รับชมกันนะ
แต่ต้อมได้แอบถามสูตรของคุณยายแล้วนะครับว่า มีอุปกรณ์หรือว่าส่วนผสมเครื่องปรุงอะไรบ้างนะครับผมก็ต้อมจะมาบอกให้เพื่อนได้รับ รู้รับทราบกันนะครับผมนี่นะครับเพื่อน หน้าตาของ ผักกาดดองนะครับผม ก็ได้บรรจุไว้ใน ขวดโหลนะครับ ก็ผักกาดก็ ตรงข้างหลังนะครับแปลงที่เราปลูกไว้นะครับผม มีเยอะนะครับก็จะนำมาเป็นการถนอมอาหารนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ก็จะมีนะครับผักกาดนะครับผม นะครับประมาณ ขวดโหลเลยนะครับเท่าปริมาณใส่ในขวดโหลนะครับแล้วก็ ถามยายยายบอกว่ามีน้ำนะครับ น้ำต้มสุกนะครับผม ก็ขั้นตอนก็คือใส่ นำผักกาดเข้าลงในโถก่อนนะครับแล้วก็จะ นำน้ำต้มสุกลงไป เติมให้เต็มนะครับท่วมใน ผักกาดเลยนะครับผมแล้วก็จะมี อ่าข้าวนะครับผม ข้าวสุกนะครับหรือว่า ข้าวหุงก็ได้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มี พริกแห้งนะครับยายว่ามีพริกแห้งด้วยนะครับเพื่อน ใส่เพื่อว่าอ่า เพื่อไม่ให้ผักกาดดองของเราเสียนะครับ นะครับผมแล้วก็มีกระเทียมอีกนะครับผมกระเทียมจะเป็นตัว ช่วยให้ ผักกาดดอง เป็นไวขึ้นนะครับ บอกว่าใช้เวลาในการทำ อ่าประมาณสามคืนนะครับผมเพื่อน ถ้าจะให้เปรี้ยวกว่านั้นก็ สี่ห้าคืนก็ได้นะครับ เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะครับผมผักกาดดองสูตรของคุณยายก็ทำเมื่อเช้านะครับต้องไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ขั้นตอนในการทำนะครับผม นี่ขวดโหลแบบนี้น่ารักไหมครับ <laughs> ขวดโหลจากขนมนะครับก็นำมาบรรจุ ทำผักกาดดองนะครับผม ก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ ให้ช่อง YouTube ของนายต้อมเข้าครัวด้วยนะครับ ที่มีเมนูดีๆในการนำเสนออาหาร และเรื่องราวดีในการทำอาหารนะครับผม เทคนิคง่ายๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ